มาค่ะมาพบกันใหม่นะคะวันนี้7อาการที่บอกว่าไตคุณกำลังดีขึ้นนะคะคนขาสวัสดีค่ะนะคะเมื่อกี้มีปัญหาสัญญาณมันหายไปอาจารย์จะมาสรุปให้พวกเราสั้นๆง่ายๆนะคะแล้วก็ใครมาทีหลังก็มาย้อนดูนะคะอาจารย์อาจจะพูดได้ประมาณสักไม่เกิน15นาทีถ้าไม่มีคำถามใดๆนะคะอาจารย์จะรีบไปรีบมาเพราะว่า ไปสอนที่ TikTok แล้วก็กลับมาหาพวกเราเนาะมาดูนะคะว่าคนไข้ที่กำลังฟื้นฟูไตกำลังจะควบคุมอาหารกำลังจะปรับพฤติกรรมการกินเนี่ยนะคะเราจะมีอาการต่างๆเหล่านี้ที่บอกว่าคนไข้ดีขึ้นโดยที่ยังไม่ต้องไปพบแพทย์นะคะโดยที่ยังไม่ไปพบแพทย์นะมาทุกคนมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าคนไข้ที่กำลังคุมอาหารอยู่นะคะถ้าคนไข้กำลังคุมอาหารถ้าคนไข้กำลังดูแลสุขภาพถ้าญาติคนไข้กำลังช่วยกันนะคะโอ้โหแนะนำอาหารจัดอาหารให้คนไข้เรามาดูซิว่าคนไข้มีอาการต่างๆเหล่านี้หรือเปล่ามาใหม่แล้วนะจ๊ะทุกคนนะคะ มาน้อยแต่มานะมาน้อยแต่มานะทุกคนนะคะวันนี้ไลฟ์สดช่องนี่เลยนะคะเครื่องซัมซุงเลยนะคะเครื่องใหญ่เลยนะคะเครื่องใหญ่ซัมซุงเลยมานะคะอาการแรกอาการที่หนึ่งนะเข้ามาทักอาจารย์ก่อนแล้วนะจะไปแล้วนะเนี่ยแต่ว่าเห็นคนถามหาเยอะก็เลยกลับมาใหม่นะคะอาการแรกนะสังเกตปัสสาวะนะคะสังเกตปัสสาวะว่าเอ๊ะนะคะคุณแม่สวัสดีค่ะเมื่อกี้มันหายไปนะคะคลื่นไม่ดีนะสัญญาณไม่ดีนะ อาการเกี่ยวกับปัสสาวะนะคะตั้งแต่ว่าเอ๊ะเคยเดิมเคยมีปัสสาวะเป็นฟองเพราะว่าเกิดจากโปรตีนรั่วพอปรับอาหารเสร็จปุ๊บอาการนั้นดีขึ้นเฮ้ยนี่ใช่แล้วนะคะต่อไปเรื่องปัสสาวะอีกค่ะสีปัสสาวะที่เคยเข้มๆนะคะเข้มๆสีน้ำตาลตอนนี้คนไข้ขานะคะมันจางลงใสขึ้นนั่นแหละนะคะอาการดีแล้วนะคะใครเข้ามาอีกครั้งหนึ่งทักทายหน่อยใครเข้ามาครั้งที่สองยกมือขึ้นนะคะทุกคนเนาะเมื่อกี้ปัสสาวะเป็นฟองลดลงแล้วแสดงว่าโปรตีนรั่วดีขึ้นแล้วไปตรวจเถอะร้อยทั้งร้อยดีขึ้นเลยถ้าอาการถ้าปัสสาวะเป็นฟองลดลงอ่ะทุกคนแสดงว่าโปรตีนรั่วของคุณค่อยๆดีขึ้นนะคะแล้วก็ ปัสสาวะสีใสขึ้นอันนี้ก็ชัดเจนมากเลยอาจารย์นี่แหละรู้ดีเลยนะคะกับตัวเองเคยผ่านมาแล้วจุดนี้นะคะจึงที่บอกเสมอนะคะว่าพวกเราต้องสังเกตสีปัสสาวะของตัวเอง ยิ่งถ้าแบบเดินทางไม่ค่อยเข้าห้องน้ำเนี่ยอันตรายมากเลยนะเราก็ไม่อยากดื่มน้ำไงถูกต้องไหมนะคะใครเดินทางบ่อยๆก็จะอั้นปัสสาวะด้วยแล้วก็ดื่มน้ำน้อยด้วยเพราะว่าไม่อยากเข้าห้องน้ำแต่คุณรู้ไหมว่าคุณจะไตเสื่อมลงนะคะต้องรีบปรับนะคะใครเข้ามาฝากแชร์ใหม่นะจ๊ะที่รักนะคะถ้ารักอาจารย์เปิ้ลนะคะถ้ารักอาจารย์เปิ้ลขอความกรุณาช่วยแชร์เพราะว่าเมื่อกี้มันหายไปเนาะต่อไปเรื่องปัสสาวะอีกค่ะเดิมเคยปัสสาวะกลางคืนหลายๆครั้ง ดีขึ้นใครเป็นข้อนี้บ้างใครเป็นเรื่องเกี่ยวกับปัสสาวะบอกเลยนะคะแชร์หน่อยแชร์หน่อยนะคะแชร์หน่อยค่ะทุกคนนะคะใครที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องปัสสาวะเนาะเดินปัสสาวะ 4-5 ครั้งตอนกลางคืนตอนนี้ลดลงเหลือแค่ ครั้งเดียวหรือ2ครั้งนะคะอันนี้ก็คือดีขึ้นแน่นอนอันนี้ดีขึ้นแน่นอนระยะที่5มายงชิดไม่เอาเลยนะคะคุณแม่แม่ระยะที่5มายงชิดไม่เอาเลยนะคะเพราะว่าโพแทสเซียมสูงแต่ถ้าเราดูค่าโพแทสเซียมของคนไข้แล้ว โพแทสเซียมเขาไม่เกิน 3.5 อยากทานบ้างก็ได้แต่ว่าอาจารย์เปิ้ลไม่แนะนำให้คนไข้ไตระยะที่5เนี่ยโดยเฉพาะระยะที่5เนี่ยหลีกเลี่ยงไปเลยนะคะเนาะโอเคนะคะสวัสดีนะคะคุณณัฐนานะคะข้อที่2ค่ะทุกคนอาการบวมหายไปหรือดีขึ้นมากโอ้โหอันนี้สำคัญนะคะอาการบวมหายไปหรือดีขึ้นมากก็เป็นสัญญาณที่บอกว่าคนไข้ไตดีขึ้น นะคะมากี่คนก็สอนอยู่คนเดียวก็สอนค่ะตอนนี้เพราะว่าถือว่าเป็นคลิปสั้นก็แล้วกันไอ้คลิปยาวก็แล้วกันนะคะทุกคนเนาะอาการบวมเช่นส่วนใหญ่คนไข้จะบวมที่เท้าใช่ไหม บวมที่เท้านี่คือเป็นรู้สึกว่าจะเป็นเรื่องปกตินะเหมือนคุณแม่อาจารย์เปิ้ลก็บอกว่าเท้าบวมนะคะหรือบางทีตาบวมหน้าบวมมือบวมนะคะนั่นแสดงว่าเกิดจากของเสียคั่งนะคะหรือเกิดจากโซเดียมเกินนะคะเพราะฉะนั้นถ้าอาการต่างๆเหล่านี้ควบคุมอาหารไปเฮ้ยบวมลดลงแสดงว่าคนไข้ไตดีขึ้นแล้วค่ะทุกคนไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะแสดงว่าไตกำลังขับน้ำส่วนเกินได้ดีแล้วทุกคนนะคะเคยบวมเท้าบวมมือบวมหน้าบวมตาเดี๋ยวนี้ค่อยๆยุบ มาถูกทางแล้วนะคะเนาะต่อไปอาการที่3ค่ะคุณธัญญาสวัสดีค่ะใครมาเนี่ยอาจารย์จะเรียกชื่อทุกคนเลยนะคะคุณประภัยนะคะสวัสดีนะคะคุณแหม่มแม่คุณรัตดานะคะเนาะโอเคต่อไปค่ะข้อที่3นะคะข้อที่3นะอาการที่3ก็คือความดันโลหิตเริ่มคุมได้ นะคะความดันโลหิตเริ่มคุมได้นั่นหมายความว่าคุณลดการกินอาหารโซเดียมสูงลงนะคะเมื่อคุณลดแล้วคุณไม่ได้งดนะลดนะคะเมื่อคุณลดแล้วเนี่ยนะคะภาวะความดันโลหิตสูงก็ลดลงเป็นเรื่องปกติธรรมดาเลยนะคะแสดงว่าไตของคุณกำลังจะดีขึ้นนะคะเมื่อความดันโลหิตลดลงภาระการทำงานของไตก็ลดลงด้วยแล้วที่สำคัญนะคะทุกคนค่ะแพทย์อาจจะสั่งลดยาความดันลงอันนี้คือแบบเป็นของขวัญเลยนะซึ่งอาจารย์เปิ้ลกับแพทย์เนี่ยไม่ได้รู้จักกันเลยแต่ถ้าคุณควบคุมอาหารตามที่อาจารย์เปิ้ลแนะนำเดี๋ยวค่าความดันโลหิตสูงคุณลดลงแพทย์ก็ลดยาความดันโลหิตสูงลงคุณก็กลายเป็นคนที่เป็นความดันโลหิตสูงแค่คุมอาหารไม่ต้องใช้ยาอันนี้ก็สำคัญที่สุดเลยนะคะเนาะต่อไปข้อที่4ค่ะนะคะคุณจันทราภาสวัสดีค่ะข้อที่4นะคะคุณรู้สึกสดชื่นขึ้น รู้สึกสดชื่นขึ้นไม่เหนื่อยง่ายเหมือนเมื่อก่อน นะคะ ไม่เหนื่อยง่ายเหมือนเมื่อก่อนโอ้โหอาการดีนะคะไม่อ่อนเพลียไม่เหนื่อยง่ายอันนี้เขาเรียกว่าค่าของเสียลดลงไตก็ดีขึ้นเมื่อไตดีขึ้นก็จะสร้างเม็ดเลือดแดงได้มากขึ้นออกซิเจนไปเลี้ยงร่างกายได้มากขึ้น คุณก็ไม่เหนื่อยแล้วไงคะเยี่ยมมากๆเลยนะคะฟอกไตแล้วมีอาการเท้าบวมทานอาหารของอาจารย์หลายเดือนแล้วขาไม่บวมแล้วค่ะทั้งๆที่ไม่ปีปัสสาวะแล้วเยี่ยมมากๆเลยค่ะคุณธัญญาเป็นกำลังใจให้นะคะน่ารักที่สุดนะคะเนาะถึงแม้ฟอกไตแล้วถ้าคุมอาหารภาวะต่างๆอย่างที่คนไข้เป็นก็จะลดลงเห็นไหมคะเราไม่อยากมีภาวะแทรกซ้อนเราไม่อยากบวมเราไม่อยากบวมเราไม่อยาก ปัสสาวะเป็นฟองเราไม่อยากความดันโลหิตสูง นะคะเราก็ต้องควบคุมอาหารถ้าควบคุมแล้วอาการต่างๆนี้ลดลงแสดงว่าเราดีขึ้นเรามาถูกทางแล้วนะคะต่อไปข้อที่5ค่ะทุกคนข้อที่5ค่ะ นะคะ ข้อที่5คือนอนหลับดีขึ้นนอนหลับดีขึ้นหลับสนิท อ้าวปกตินี่หลับหลับตื่นตื่นดึกดึกดื่นดื่นก็ยังเดินไปเดินมาเดี๋ยวนี้อาการหลับเนี่ย หลับสนิทขึ้นนะคะไม่มีอาการขากระตุกตอนกลางคืนนะคะแล้วก็ของเสียในร่างกายลดลงเราก็จะรู้สึกผ่อนคลายหลับสบายรู้สึกว่ามันแบบ มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะทั้งที่จริงอ่ะเราก็ว่าเราคุมนะแต่ถ้าเราคุมเป๊ะๆแล้วอ่ะแล้วเรามีอาการต่างๆเหล่านี้แสดงว่า คุณมาถูกทางแล้วไปตรวจเลือดผลการตรวจสุขภาพรับรองค่ะว่าคุณดีขึ้นแน่นอนนะคะนี่บอกเลยเป็นข่าวดีสำหรับพวกเรานะคะเนาะมีใครที่ดีขึ้นแล้วลองแชร์สิพวกเราลองแชร์ประสบการณ์หน่อยว่า ตอนที่พวกเราเป็นโรคไตอ่ะนะคะเราเคยมีอาการต่างๆเหล่านี้แต่พอตอนนี้ที่เราคุมอาหารแล้วเนี่ย เราดีขึ้นอย่างไร มีอาการแบบไหนลองมาแชร์บอกเพื่อนๆซิว่าเดี๋ยวเพื่อนๆที่เข้ามาทีหลังเขาจะได้มาย้อนดูบางทีเขาก็ฟังอาจารย์ไปด้วยแล้วก็เลื่อนดูคอมเมนต์พวกเราด้วยนี่แหละต้องเป็นแบบพวกเราจะเป็นสะพานบุญให้อาจารย์เปิ้ลด้วยนะคะเนาะส่วนข้อที่6ค่ะนะคะข้อที่6คือผิวพรรณคนไข้ดีขึ้นอาการคันลดลง นะคะผิวพรรณดีขึ้นอาการคันลดลงเนี่ยนะคะก็จะเกิดจาก ภาวะฟอสฟอรัสในเลือด นะคะ ผิวแห้งนะคะผิวแห้งแล้วก็มีอาการคันนะคะแล้วก็ผิวแบบผิวแห้งผิวลอกนะคะเหมือน เขาเลยบอกว่าคนไข้โรคไตอ่ะผิวแห้งผิวแห้งเป็นเรื่องปกติธรรมดาผิวแห้งผิวดำแต่อาจารย์เปิ้ลยังไม่อยากให้พวกเราเป็นแบบนั้นอาจารย์เปิ้ลอยากให้พวกเราเป็นคนไข้โรคไตที่ผิวสวยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควบคุมอาหารตามระยะไตแล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารฟอสฟอรัสสูงๆอาการต่างๆเหล่านี้ก็จะลดลงอาการคันลดลงผิวก็จะไม่แห้งมันหมายความว่าผิวคุณก็ดีขึ้นอาการคันก็ลดลงภาวะกระดูกเปราะกระดูกบางก็ดีขึ้นได้นะคะโอเคไหมนะคะอันนี้คือข้อที่6แล้วนะคะทุกคนนะคะต่อไปข้อที่7นะคะข้อที่7อาจารย์มีให้8ข้อนะคะ อาจารย์มีให้8ข้อคือข้อ8คือข้อที่แถมให้นะข้อที่7นะคะใครเป็นอาการต่างๆเหล่านี้มาบอกเพื่อนๆหน่อยนะคะข้อที่7ก็คือเบื่ออาหารลดลงกินได้มากขึ้น นะคะเบื่ออาหารลดลงกินอาหารได้มากขึ้น อาการคลื่นไส้อาเจียนลดลงไม่มีกลิ่นปากแอมโมเนียไม่มีกลิ่นปากที่ขับของเสียออกมาแสดงว่าไตของคนไข้อ่ะขับของเสียได้ดีขึ้นร่างกายก็กลับมาสมดุลนะคะ อาการต่างๆก็เราก็จะเหมือนคนปกติคือคนที่เป็นโรคไตที่มีภาวะต่างๆเหล่านี้ อาจารย์เชื่อว่าเขาก็จะรู้สึกไม่ค่อยดีกับตัวเองแต่ถ้าเขาปรับอาหารในช่วงระยะเวลาบางท่านใน7วัน8วันก็ดีขึ้นได้บางท่านใน 3-4 วันเรื่องปัสสาวะเป็นฟองปัสสาวะอะไรเนี่ยก็ดีขึ้นเลยนะคะ เรื่องอาหารนี่ชัดเจนมากๆเลยนะคะพอๆกันกับเรื่องเขาเรียกว่าอะไรนะคืออาหารที่เป็นยาเนี่ยถ้าคุณเข้มงวดจริงๆน่ะ ก็เหมือนยาดีๆที่มาช่วยคุณนั่นแหละแต่ไม่ได้เป็นเม็ดเนี่ยเป็นอาหารแล้วโรคไตไม่มียารักษาเราก็ต้องปรับเรื่องพวกนี้แหละค่ะนะคะเมื่อกี้อาจารย์เปิ้ลสอนใน TikTok อยู่นะคะทุกคนดู TikTok เกือบ100เลยนะคะเมื่อกี้เนี่ยนะคะก็ พอดีพวกเราดับไปนะคะอาจารย์ก็เลยไปสอน TikTok ช่องเดียวก็มีคนดูเยอะนะคะเกือบ100ท่านเลยอาจารย์ก็บอกให้ชาว TikTok ถ้าอยากจะดูนานๆดูยาวๆดูประจำดูย้อนหลังดูเอาไปใช้เลยเนี่ยนะคุณอาจจะไม่อยากซื้อของอาจารย์เปิ้ลหรอกไม่ได้ว่าอะไรนะแต่คุณไปเอาความรู้ที่อาจารย์สอนทั้งเพจอาจารย์เปิ้ลนักกำหนดอาหารวิชาชีพเพจนี้นะคะแล้วก็เพจอาหารโรคไต by อาจารย์เปิ้ลเพจเก่าถูกแฮ็กแต่ไม่ได้หายไปเพจยังอยู่เอาไปศึกษาหาความรู้ได้เลยคุณ ไตดีขึ้นแน่นอนอาจารย์บอกเลยว่าไตเสื่อมแล้วเนี่ยดีขึ้นได้จากการปรับอาหารที่สอดคล้องกับการรักษาของแพทย์เนาะเนี่ย7อาการที่ทำให้เนี่ยให้คนไข้รู้สึกว่าตัวเองอ่ะดีขึ้นจากการปรับอาหารยังไม่ต้องไปพบแพทย์นะทุกคนอาการต่างๆเหล่านี้เตือนสติเราว่าเราดีขึ้นได้จากการที่อ๋อเรายังไม่ต้องไปพบแพทย์หรอกสังเกตอาการต่างๆบางทีบางท่านเนี่ยแพทย์นัด6เดือนบางท่านแพทย์นัด3เดือนบางท่านแพทย์นัด1เดือนไม่ว่าจะนัดเท่าไหร่นะคะรีบปรับเดี๋ยวนี้เลยมีโอกาสรีบปรับเพราะนั้นคุณไปหาแพทย์เนี่ยไปพบแพทย์ครั้งต่อไปเนี่ยคุณอาจจะได้รับข่าวดีแบบอ๋อถ้าเป็นแบบนี้ก็ยังไม่ต้องพูดเรื่องฟอกไตเจอคนไข้เยอะนะที่พูดแบบนี้นะคะแล้วคนไข้ไตวิกฤตเนี่ย 8% 9% 6% เนี่ยอยู่ในมืออาจารย์เปิ้ลเนี่ยถ้าเขาปรับอาหารแล้วค่าไตของเขาดีขึ้นทีละ 1% 2% เนี่ยคุณหมอจะพูดเลยคุณหมอจะพูดเองเลยว่าถ้าคุมได้แบบนี้ยังไม่ต้องมาพูดเรื่องฟอกไต นะคะคุณหมอจะให้โอกาสได้ไปปรับปรุงตัวมันขึ้นอยู่กับเราค่ะเนาะอาจารย์เปิ้ลก็ช่วยพวกเราไปพวกเราก็เอาสิ่งที่อาจารย์เปิ้ลสอนไปดูแลตัวเองนะคะแล้วก็ไปพบแพทย์แพทย์ก็บอกว่าอ๋อถ้าดูแลแบบนี้เดี๋ยวลดยาเบาหวานเดี๋ยวลดยาความดันยังไม่ต้องพูดเรื่องโรคไตยังไม่ต้องพูดเรื่องฟอกไตอันนี้อาจารย์ว่าสำคัญมากๆเลยนะคะเนาะ นะคะ เสียงเหมือนแมวนะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ เสียงเหมือนคุณเดชนะคะมาหาอาจารย์เปิ้ลเนาะนี่โอเคไหมเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเรามีอาการต่างๆเลยนี่แสดงว่าเรามาถูกทางแล้วนะคะทุกคนเนาะไลฟ์แรกเนี่ยนะคะไลฟ์แรกเนี่ย เน็ตมันค้าง อาจารย์ไม่ได้ค่ะอาจารย์ต้องสอนให้จบเพราะว่าพวกเราจะได้เอาไปสังเกตตัวเองเพราะบางทีอ่านแค่ข้อความเนี่ยแล้วเรายังไม่ได้เข้าใจว่าเอ๊ะมันมีอาการยังไงแต่ถ้าสมมติว่าอาจารย์มาอธิบายเพิ่มเติมเนาะแล้วเราก็ฟังไปด้วยไปปรับเรื่องอาหารด้วยโอ้อาจารย์บอกเลยค่ะว่า คุณดีขึ้นได้แน่นอนแล้วคุณเมื่อความเข้าใจของคุณเนี่ยจะส่งผลให้คุณดูแลตัวเองอย่างง่ายๆเนาะถ้ามีอาการอย่างน้อยๆถึงจะไม่ได้7ข้อ8ข้ออ๋อข้อ8ยังไม่ได้บอกถ้าอย่างน้อยๆถึงจะไม่ได้ครบ7ข้อแค่มีสัก 3-4 ข้อก็ถือว่ามาถูกทางแล้วเช่นบางท่านอุ้ยเดี๋ยวนี้สดชื่นขึ้นนอนหลับสบายปัสสาวะก็ดีขึ้นนะ2แล้วเนาะอ๋อไม่ค่อยเหนื่อยง่ายแล้วนะคะหรือว่าอาการคลื่นไส้อาเจียนก็ลดลงนี่ 3-4 ข้อแล้วหรือบางท่านก็อุ้ยเดี๋ยวนี้ไม่บวมแล้วอาการบวมลดลงอาการคันลดลงนะคะแล้วก็ นอนหลับง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะสัก 3-4 ข้อใน7ข้อ8ข้อถือว่าโอเคนะคะทีนี้ข้อที่8เนี่ยนะคะข้อที่8เนี่ยอาจารย์บอกเลยว่าสำคัญมากก็คือคุณอย่าหยุดในการดูแลอาหารนะเพราะคนไข้โรคไตส่วนใหญ่มักจะน้ำหนักลด อาจารย์จะแนะนำให้คุณ เป็นคนไข้โรคไตที่น้ำหนักไม่ลดลงเรื่อยๆคุณสามารถที่จะปรับอาหาร แล้วก็เสริมเพิ่มพลังงานคุณอาจจะเสริมวุ้นเส้นเสริมเส้นเซี่ยงไฮ้เอามาทำกับข้าวเพิ่มหรือว่าคุณอาจจะกวนสาคูเป็นขนมหรือคุณอาจจะมีขนมอาจารย์เปิ้ลไปช่วยเสริมเพิ่มพลังงานหรือคุณอาจจะซื้อขนมชั้นขนมวุ้นซาลิมเฉาก๊วยที่ไม่หวานมากมาเพื่อเพิ่มพลังงานได้อันนี้อาจารย์เปิ้ลอยากจะให้คุณเนี่ยไปวิเคราะห์เรื่องอาหารให้เข้าใจแล้วรีบปรับอาหารซะเดี๋ยวนี้เลยนะคะเพราะว่าอยากเห็นคนไข้ดีขึ้นเร็วๆนะคะแม่นะคะพวกเรามาช้าๆมาช้าแต่มานะเนาะอาจารย์ก็เหมือนกันนะคะมา2รอบแต่ก็มาใครมีคำถามถามได้นะคะช่วงนี้อาจารย์เปิ้ลจะ มาให้ความรู้ในการที่สังเกตอาการ ยังไม่ต้องไปพบแพทย์บางคนบอกว่าโอ้ยอยากไปพบแพทย์ย้ำนะคะทุกคนค่ะสมมติว่าครั้งเนี้ย พวกเราต้องอาจารย์อยากให้ใช้ผลการตรวจของแพทย์จากสถานที่เดิมมาเป็น before after คือก่อนและหลัง นะคะเช่นเราเคยตรวจที่โรงพยาบาลกอไก่6 เดือนที่แล้วสมมติแพทย์นัด6 เดือน เราจะไปเทียบกันก็คือเราไปตรวจที่โรงพยาบาลกอไก่เหมือนเดิมเพื่อที่มาผลเทียบกันแต่ถ้าสมมติว่า เมื่อเดือนที่แล้วเราไปตรวจที่กอไก่ แล้วเดือนนี้เราไปตรวจที่ขอไข่นะคะแล้วเราก็เอากับกอไก่ขอไข่มาเทียบกันบางทีมันอาจจะเทียบกันไม่ได้เพราะว่ามัน ผลเลือดมันคลาดเคลื่อนนะคะที่อาจารย์พูดเพราะว่าไม่ได้ว่าอาจารย์คิดมโนเอาเองนะคะแต่อาจารย์เห็นแล้วหลายครั้งนะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยตรวจวันนี้ สถานที่กอไก่ไปตรวจวันนี้สถานที่ขอไข่ผลเลือดยังต่างกันเลยค่ะนะคะซึ่งอาจารย์ว่าถ้าจะเทียบกันอย่างที่ให้เข้าใจง่ายๆเนี่ยที่เดิมกับที่เดิมนะคะที่เดิมกับที่เดิมก็จะง่ายขึ้นเนาะโอเคนะคะทุกคนเนาะขอเป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็มีกำลังใจในการฟื้นฟูนะคะบอกแล้วนะคะคนไข้ที่ดีขึ้นเยอะแยะมากมายเลยนะคะเขาทำได้เราก็ทำได้นะคะการฟื้นฟูไตเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเกินความสามารถของพวกเราหรอกนะคะเพราะว่าถ้าผู้สูงอายุที่อายุ90กว่าปีเขาดีขึ้นได้นะคะวันเมื่อวานนี้นะคะคุณบีนะคะก็อาจารย์เห็นเขาต่ออายุอาหารคุณพ่อมาท่านนี้นะคะ4 ปีแล้วนะคะตั้งแต่อาจารย์เปิ้ลเปิด ขายอาหารส่งทั่วประเทศไทยเนี่ย4 ปีแล้วนะคะคุณพ่ออายุ90กว่าตอนที่คุณพ่อตามอาจารย์เปิ้ล ก็น่าจะเกือบ90แล้วนะคะตอนนี้น่าจะ92 93แล้วค่ะนะคะน่าจะประมาณนั้นแล้วก็ คุณบีบอกว่า อาจารย์เปิ้ลช่วยทำให้ชีวิต ในการดูแลคุณพ่อของคุณบีง่ายขึ้นมากเพราะว่าเมื่อคุณบีมีอาหารของอาจารย์เปิ้ลไปดูแลคุณพ่อท่านนะคะ ท่านเป็นโรคมะเร็งด้วยเป็นโรคไตด้วยแล้วก็มีหลายโรคนะคะมะเร็งนี่คุมอยู่เลยจากโรคจากอาหารของอาจารย์เปิ้ลเนี่ยคุณบีบอกนะคะแล้วก็ คือคุณบีต้องดูแลคุณพ่อตั้งแต่อาบน้ำเรื่องยาเรื่องอะไรต่างๆบลาบลาเป็นการดูแลคุณพ่อทั้งหมดเลยก็เหนื่อยก็เครียดนะการดูแลคนไข้ที่สูงอายุด้วยนะคะก็มีแบบปัจจัยหลายอย่างเนาะอาบน้ำอาหารด้วยเรื่องต้องแบบทำความเข้าใจเรื่องการกินยาโน่นนี่พาไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณบีบอกว่ามีสิ่งหนึ่งที่คุณบีแบบว่าสบายใจที่สุดคือเรื่องอาหาร นะคะอันนี้คุณบีขอบคุณอาจารย์เปิ้ลขอบพระคุณอาจารย์เปิ้ลทุกเดือนนะคะมีที่ไหนคะโอนเงินมาให้อาจารย์เปิ้ลแล้วก็ขอฝากขอบคุณอาจารย์เปิ้ลนะคะต้องกราบขอบพระคุณคุณพี่เลยถ้าดูอาจารย์เปิ้ลอยู่นะคะที่ให้ความมั่นใจกับอาจารย์เปิ้ลนะคะท่านอยู่กรุงเทพนะคะแล้วก็พอโอนเงินมาทีไรเนี่ยแอดมินก็จะเอาคำขอบคุณมาฝากอาจารย์เปิ้ลฝากขอบพระคุณอาจารย์เปิ้ลมากนะคะที่ดูแลคุณพ่อช่วยพี่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุณพ่อดีขึ้นอะไรท่านก็จะแบบขอบคุณมาทุกครั้งนะคะเพราะนั้นพวกเราค่ะนะคะเราจะได้มีกำลังใจค่ะว่าขนาดท่านอายุตั้ง90กว่าแล้วหลายท่านนะคะคนไข้อาจารย์เปิ้ลเนี่ยนะคะก็จะมีลูกๆสั่งอาหารไปให้หรือบางทีเป็นหลานๆสั่งไปให้นะคะเขาก็ยังแบบดีขึ้นเลยบางท่านก็ทาน VIP นะคะอาจารย์ก็เห็นว่าเขาก็ต่ออายุมาเรื่อยๆนะคะแสดงว่าคนไข้เขาสบายใจเรื่องอาหารนะคะเพราะว่าค่อนข้างจุกจิกไงแต่ถ้าสมมติว่าเราทำเองได้แล้วค่าไตเราดีขึ้นก็ทำเองไปนะแต่ถ้าสมมติว่าโอ้ไปไม่เป็นไปไม่ไหวนะคะก็สั่งอาจารย์เปิ้ลนี่แหละนะคะจะได้สบายใจนะคะอาจารย์เปิ้ลมีอาหารคลีนด้วยนะคะอาหารคลีนที่เป็นแบบ คุณเลือกเมนูได้เองอะนะคะหรือว่าจะเป็นแบบอยากให้เป็นแบบคลีนที่เป็นคอร์สที่ดูแลคนไข้ จัดโปรตีนให้ตรงนี้ก็ได้หมดเลยนะคะหรืออาหารโรคมะเร็งนะคะ ตรวจคนละโรงพยาบาลคาดเคลื่อนมากเลยใช่ค่ะแล้วทีนี้เราจะงงไงคะคุณพี่ธัญญานะคะ คือไม่รู้คุณพี่คุณน้องเนาะคือการตรวจที่เราจะวัดได้ง่ายๆแล้วก่อนหลังเนี่ยนะคะเราดูเลยว่าตรวจจากที่เดิมกับที่เดิมง่ายสุดนะคะแล้วอาจารย์เปิ้ลเนี่ยคนหนึ่งนะตั้งแต่ลาออกจากราชการเมื่อก่อนตอนอยู่โรงพยาบาลก็ตรวจแต่ของโรงพยาบาลเอามาเทียบมันก็ง่ายไงนะคะแต่พออาจารย์เปิ้ลลาออกไปแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ไปตรวจของศูนย์มหาราชนะคะที่โคราชอาจารย์ก็ตรวจก็เอาผลเดิมมาดูนะคะ3 เดือนตรวจครั้งหนึ่งก็เอาผลเลือดดูนะคะก็ ค่าต่างๆก็สวยเหมือนหน้าตาเลยนะคะแต่มีค่าที่นั่นก็คือไขมันอาจจะสูงหน่อยแอบสูงหน่อยนะคะไขมันแอบสูงหน่อยนะคะเพราะว่าตอนอยู่โรงพยาบาลนี่ก็ทานผักทานอะไรเนาะแต่พอออกมานี่บางทีด้วยทานอาหารมื้อน้อยๆก็อาจจะไม่ค่อยได้ทานผักสักเท่าไหร่เนาะคุณพี่ขาอาจารย์มาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะโอเคไหมนี่ก็คือเป็นการพูดคุยทำความเข้าใจพวกเราขอเป็นกำลังใจกับทุกคนเลยนะคะช่องทาง ทุกช่องทางของอาจารย์เปิ้ลก็มีเพื่อให้พวกเราได้ศึกษาได้อย่างง่ายๆนะคะตอนนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ติดตามของอาจารย์เปิ้ลนะคะมี10,000แล้วนะคะ10,000นะคะมารัวๆเลยนะคะเดี๋ยวนี้นะคะมารัวๆด้วยนะคะยิง ad ก็ไม่ค่อยจะเป็นแล้วก็ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะคะน้องแฮมก็ยิงให้นะคะแต่ว่าก็ อาจารย์เปิ้ลว่าที่มาเนี่ยน่าจะมาจากการแชร์ของพวกเรานะคะจากการแชร์นะคะ ขนาดเป็นเพจเล็กๆเพจน้อยๆเนี่ยบางทีแชร์นี่20-30แชร์อาจารย์เปิ้ลถือว่าเยอะมากเลยนะคะ เพจน้อยๆแต่ว่ามีคนติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็บางคลิปเนี่ยนะคะมีคนดูเนี่ยเป็นหมื่นก็มีอย่างธรรมดามันก็ 2-3 พันท่านดูย้อนหลังถือว่าเยอะเลยนะคะในเพจอาจารย์เปิ้ลระดับนี้แต่ก็ต้องขอบพระคุณพวกเรามากๆเลยนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะขอให้คุณไปเป็นหมอรักษาตัวเองนะคะแล้วก็บ้านเป็นโรงพยาบาลที่ดีที่สุดเวลาท่องเที่ยวก็ต้องควบคุมอาหารด้วยน้ำต้องดื่มให้เพียงพออาหารต้องทานให้เป็นเวลาต้องเลือกอาหารเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าไตเสื่อมแล้วเนี่ยดีขึ้นได้แน่นอนแล้วไตเสื่อมแล้วมันก็ตกก็เสื่อมลงได้อีกถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยนะขออาจารย์เปิ้ลขอเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะขอบารมีคุณย่าโมนะคะคุ้มครองปกปักรักษาพวกเรานะคะให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปนะคะแล้วก็สุขภาพของคุณดีขึ้นเรื่อยๆไปที่ไหนก็ประสบความสำเร็จนะคะเจริญรุ่งเรืองในทุกๆที่ได้รับความสะดวกสบายมีแต่เรื่องดีๆมีแต่กัลยาณมิตรที่ดีมีแต่ชีวิตมีแต่ความสุขสวยงามนะคะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคนค่ะขอทุกคนโชคดีนะคะบ๊ายบายค่ะคุณพิไลสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะในที่สุดก็ได้มาสอนนะคะ เน็ตมันไม่เป็นใจนะคะคุณณัฐนาค่ะสวัสดีนะคะ